เมื่อวันเสาร์ที่ 4 ที่ผ่านมาทางทีมเราบอกว่าอีก 2 สัปดาห์ทองคำจะขึ้นถึง 4,150 เหรียญต่อทรอยออนซ์และแล้วสัปดาห์ผ่านมานั้นก็สามารถขึ้นได้ถึงเรน 4,050 เหรียญต่อทรอยออนซ์อีกสัปดาห์หน้านั้น 4150 น่าจะขึ้นถึงได้ไม่ยาก หรือว่าสัปดาห์หน้านั้นจะมีเป้าที่ไปไกลกว่านี้คลิปนี้ผมมีคำตอบแบบเห็นภาพชุดใหญ่ไฟดวงโตนั่นเองครับ ครับสวัสดีช่วยก่อนฮะประจำวันเสาร์ที่ 11 เดือน 10 แล้วนะครับ ก็ช่วงบอสแคสถึงบ้านเทพชกรครับ คุณทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะวันเสาร์ที่ 4 ทางทีมเราบอกนะครับว่าทองคำนั้นอีก 2 สัปดาห์นะจะสามารถขึ้นได้ถึงเทรน 4,150 เหรียญต่อทรอยออนซ์และแล้วฮะเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นก็ทำรับสูงสุดแถวเรน 4,050 เหรียญต่อทรอยออนเป็นไปตามคาดการณ์ของทางทีมเราแหมแม่นแม่นแม่นเหลือเกินครับ และสัปดาห์หน้านั้น 4150 นั้นทางทีมเราคาดว่าน่าจะมาไม่ยากนะฮะ แต่บอกเลยฮะตั้งแต่ต้นรายการว่าเป้าในสัปดาห์หน้านั้นทางทีมเราได้วัดเป้าใหม่แล้วนะฮะทองคำนั้นจะสามารถขึ้นได้ถึงแถวบริเวณ spot ถึงทะเรน 4,250 เหรียญต่อทรอยออนเป็นทองไทยนั้นสามารถแตะถึงเรน 66,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ
Oh my God.
พบกันประจำวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 นะครับ ล่าสุดทองคำกลับมาทะลุ 4,000 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่ง จากประเด็นสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในคืนวันศุกร์และยืนเหนือระดับ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เป็นครั้งที่ 2 ของสัปดาห์ โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ออกมาขู่ว่าอาจมีการเรียกเก็บภาษีรอบใหม่จากจีน ทั้งนี้สัญญาณทองคำตลาดโคเมกส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น 27.80 ดอลลาร์หรือ 0.70% ปิดที่ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ระบุในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในอีก 2 สัปดาห์ที่เกาหลีใต้ตามแผนการเดิม พร้อมกับเผยว่าสหรัฐกำลังพิจารณาในการขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนในสัดส่วนมหาศาล ซึ่งภายหลังการออกมาพูดดังกล่าวนะครับทองคำก็พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดที่ 4,022 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งเป็นการทะลุระดับ 4,000 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้านนักวิเคราะห์ก็ให้ความเห็นว่าการที่สงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนเริ่มร้อนแรงขึ้น ก็จะช่วยกดดันค่าเงินดอลลาร์และไปหนุนสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนั่นเองครับ นอกจากนี้นักลงทุนก็คาดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในเดือนตุลาคมและธันวาคมที่จะถึงนี้ แล้วแรงหนุนต่อราคาทองคำนั้นก็มาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ การซื้อทองคำของธนาคารกลาง การไหลเข้าของเงินทุนสู่กองทุน ETF ทองคำ และความคาดหวังต่อการลดดอกเบี้ยของสหรัฐ รวมไปถึงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ที่เกิดจากมาตรการภาษีของสหรัฐนั่นเองนะครับ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์จาก Capital Economics ก็ออกมากล่าวนะครับว่าราคาทองคำอาจมีการปรับฐานในระยะสั้น หลังจากที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ในระยะ 2 ปีข้างหน้านั้น ราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไปกันที่การวิเคราะห์กราฟจากคุณโชคดีกันต่อครับ
แล้วตอนนี้ครับ เราก็คำนะครับรายสัปดาห์ภาพแรกครับภาพนี้เนี่ยแหมช่างสวยงามเหลือเกินครับกับคุณทองคำรายสัปดาห์ทางทีมเรานั้นได้ตีแนวรับเส้นสีแดงแนวรับด้านล่างเป็นรับสำคัญของคุณทองคำในสัปดาห์ถึง3ครั้ง3คราวด้วยกันฮะละได้กด shift control นะฟังกันดูดีนะฮะว่า shift control เส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสูงสุดของทองคำในรายสัปดาห์สามารถขึ้นได้สูงสุดสุดติดกระดิ่งแมวนั้นสามารถอยู่แถวบริเวณ 4,237 เหรียญต่อทรอยออนซ์กันนั่นเองถึง 4,250 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับคาดว่าทองไทยนั้นอยู่ที่บาทนะฮะจะสามารถขึ้นได้ถึงบริเวณ 66,000 บาทกันเลยทีเดียวต้องบวกลบกับค่าเงินบาทณวันนั้นด้วยนะฮะแต่ทางเราคาดว่าสัปดาห์หน้านั้นมีโอกาสนะฮะที่จะถึงแถวบริเวณ 4,237 เหรียญต่อทรอยออนแนวต้านด้านบนสุดท้ายท้ายสุดแถวบริเวณสีเหลืองแนวนี้เลยครับขอบอกเลยว่าตอนนี้นั้นทองคำในรายสัปดาห์นั้นสัญญาณลงยังไม่มานะ RSI นั้นค่อนข้างที่จะส่งสัญญาณเป็นสัญญาณ bullish เต็มที่หรือเขาเรียกว่าสัญญาณ bullish momentum นั่นเองฮะส่วน MACD นั้นซึ่งไรนั้นได้อยู่ใน histogram ค่อนข้างเยอะผมบอกว่าตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นขาขึ้นแบบรุนแรงนั่นเองภูเขาลูกใหญ่กำลังจะทำมาเข้ามานั่นเองครับขอย้ำว่ารายสัปดาห์นั้นยังเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนแดงแจ๋เป้าในการทำสูงสุดของในสัปดาห์นั้นจะอยู่ที่บริเวณ 4,250 เหรียญต่อทรอยออนทองไทยนั้น 66,000 บาทกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ครับเราก็คำนวณกราฟรายเดือนหรือกราฟรายมันนะครับตามคำเรียกร้องครับภาพนี้เนี่ยแหมหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยฮะขอย้ำว่าหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบทั้ง3เส้น3แนวของทางทีมเราที่ขีดแนวรับด้านล่างเป็นสีขาวนะและกดชุดโทขึ้นไปได้สีเขียวตอนนี้ว่าทองคำนั้นกำลังผ่านทางด่วนที่หนึ่งขึ้นไปแล้วนะฮะยืนเหนือสีเขียวได้อย่างสง่างามพระรามเก้าเหลือเกินครับพร้อมนะพร้อมที่ขึ้นทางด่วนโทไว้ที่2นะฮะจะไปถึงทะเวนเส้นสีแดงด้านบนแนวต้านสำคัญตรงกันพอดีเป๊ะกับกราฟรายสัปดาห์สามารถทำไส้ในรายมันเนี่ยได้ถึงทะเวน 4,250 เหรียญต่อทรอยออนไปทองไทยนะทะเวน 66,000 บาทแต่มีแต่นะว่าทองไทยโทษนะมีแต่ครับแท่งเทียนนั้นอาจที่จะมีไส้ยาวๆขึ้นไปได้เหนือเส้นเหลืองแนวนี้นะฮะคาดว่าปิดจบอาจจะเดือนนี้เนี่ยแถวเรน 4,250 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่อาจจะมีไส้ยาวๆเนี่ยได้ถึงแถวบริเวณ 4,350 เหรียญไส้ยาวๆได้ถึงเป็นร้อยเหรียญกันเลยฮะแล้วจะปิดจบแถวบริเวณเส้นแดงและเส้นเหลืองตัดกันและดูว่าเดือนหน้าฟ้าใหม่นั้นจะสามารถทำต่อได้ถึงไหนขอย้ำว่ากราฟในรายมันรายเดือนนั้นสัญญาณลงสัญญาณ bearish ยังไม่มานะสัญญาณหมียังไม่มานะมีแต่สัญญาณกระทิงขึ้นล้วนๆนะดังนั้นหลายท่านถามผมมาว่าทองคำนั้นจะลงหรือยังจะลงหรือยังอาจารย์โค้ชขาจะลงหรือยังขอตอบตรงนี้นะว่าทองคำนั้นยังขึ้นอย่างเดียวนะขึ้นขึ้นขึ้นแบบกระทิงค่อนข้างจะดุดันฮะสัญญาณลงสัญญาณ divergence ยังไม่มาสักนิดเดียวนะขอย้ำว่าย่อในตอนนี้นั้นซื้ออย่างเดียวฮะถ้าย่อต้อง buy ต้องซื้อนะฮะเป้าใกล้ๆในเดือนนี้จะอยู่บริเวณ 4,250 เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นเหลืองแนวนี้แต่ทำไส้ถึงบริเวณ 4,350 เหรียญต่อทรอยออนซ์ไส้ยาวๆถึงแนวด้านบน 4350 แนวนี้เลยครับ โอ้โห ภาพนี้ฮะ ภาพกราฟปลายเดย์ภาพนี้ขอจำบหวานเจี๊ยบทะลุจอหวานเจี๊ยบกระชากไส้กันเลยทีเดียวครับ สังเกตกันดูว่าทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะ เป็นแนวสำคัญของทองคำที่ผ่านมาเมื่อวันพฤหัสผ่านมานั้นทองคำปิดเป็นแท่งแดงค่อนข้างที่จะไม่สวยเต็มแท่งแบบนี้แท่งยาวแท่งใหญ่นะฮะ และเมื่อวันศุกร์ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าทำท่าจะหลุดนะ แต่สุดท้ายนั้นก็สามารถนะครับปีนกลับเข้าเทรนไปได้นะแหมพี่ทองเนี่ยทำได้ทุกท่าทำได้ทุกอย่างเลยนะฮะตอนนี้นั้นได้ยืนเหนือเส้น trend line แนวรับขึ้นไปได้แล้วนะและพร้อมครับพร้อมที่จากหมีจะกลายเป็นกระทิงแล้วฮะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ทองคำนั้นได้ชนเส้นสีขาวแนวต้านด้านบนทั้ง3แท่งเทียนคาดว่าทองคำวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นลุ้นครับลุ้นถ้าเกิดสามารถยืนเหนือ 4040 เส้นขาวด้านบนแนวนี้ขึ้นไปได้แล้วก็คุณทองคำนั้นก็จะทำ all time high ใหม่เช่นเดียวกันนั่นเองครับเมื่อเราดู RSI นั้นบอกว่าตอนนี้นั้นยังไม่หลุดเส้น70นะฮะและได้ชูคอขึ้นมาแล้วนะขอย้ำว่าชูคอขึ้นมาแล้วฮะพร้อมครับพร้อมที่เป็นงูจงอางขนาดใหญ่ที่พร้อมฉกทะลุเป้านะฮะหรือการทำ all time high นั่นเองขอย้ำว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาฮะถ้าเกิดว่าสามารถนะยืนเหนือเส้นขาวแนวนี้ขึ้นไปได้และสามารถยืนเหนือ 4040 ขึ้นไปได้แล้วก็คุณทองคำนั้นก็จะทำ all time high ใหม่นั่นเองครับ ภาพนี้ครับเป็นภาพกราฟราย day ในภาพที่2นะภาพนี้เนี่ยเป็นโรคหัวใจห้ามดูเด็ดขาดนะเพราะหวาดเสียวมากนะครับเพราะมันเนี่ยจะสามารถขึ้นเนี่ยได้ถึงทะเวน 4,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตรงกับเป้ารายมันพอดีเป๊ะๆเลยครับซึ่งทางทีมเรานั้นได้ตีเส้น100นั้นอยู่แถวแท่งเทียนนะฮะทั้ง5แท่งเทียนด้วยกันซึ่งหนาๆนะฮะสามารถชนแล้วไม่ผ่านหลายรอบ5รอบนะฮะแถวบริเวณ 3,893 เหรียญต่อทรอยออนซ์และต่ำสุดเนี่ยกว่า 8 แท่งเทียนแถวบริเวณ 3,618 เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นศูนย์นั่นเองเป้าที่ได้นั้นตอนนี้ฮะกำลังชน Fibo 1.8 นะฮะอยู่แถวบริเวณ 4,000 กว่าแนวนี้เลยฮะ 4,050 เหรียญ 4,030 เหรียญแนวนี้ชนแล้วมีอาการล่วงนะฮะคาดว่านะครับวันจันทร์อังคารพุธเปิดตลาดมาเนี่ยสัปดาห์หน้านั้น ถ้าเกิดผ่านแนวต้านภาพเมื่อกี้ขึ้นไปได้แล้วก็แนวต้านเสียองศาภาพเมื่อกี้ไปได้ก็เป้าถัดไปนั้นสามารถนะฮะในรายมันนั้นสามารถขึ้นได้ทำไส้ยาวๆถึงบริเวณ 4,330 เหรียญต่อทรอยออนซ์ที่โบ 2.8 แนวนี้ตรงกับภาพกราฟรายมันพอดีเป๊ะเป๊ะเป้าที่อยากได้เป้าที่ใช่ 4330 นั่นเองครับ แล้วนะครับเราก็นะครับปลาย4ชั่วโมงภาพนี้เนี่ยสวยที่สุดสวยในซอยเลยฮะบอกเลยตะโกนดังๆว่าภาพนี้เนี่ยเบาหวานเข้าตากันเลยครับเห็นว่าทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นขาวทั้งสองแนวดูว่าทองคำราย4ชั่วโมงนั้นได้ sideway อยู่ในนี้เนี่ยกรอบสีขาวเนี่ยตั้งแต่คืนวันพฤหัสที่ผ่านมานะและวันศุกร์ผ่านมาเช่นเดียวกันฮะยัง sideway ในกรอบแนวนี้คาดว่านะครับแนวต้านด้านบนสีเหลืองแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะถ้าเกิดว่าสามารถนะครับจะผ่านไปได้และยืนเหนือบริเวณ 4,026 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วก็คุณทองคำในราย4ชั่วโมงนั้น ก็จะกลับกายกลับตัวกลับใจเป็นสัญญาณขึ้นต่อนะจะทำ all time high ทันทีครับดู RSI นั้น RSI นั้นได้ชูคอผงกหัวขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดุดันเหลือเกินครับถ้าเกิดว่าคุณทองคำนั้นสามารถปิดยืนเหนือเส้นสีขาวและเส้นเหลืองของทางทีมเราซึ่งตัดกับที่เป๊ะขึ้นไปได้และยืนเหนือ 4026 แล้วก็คุณทองคำนั้นก็จะทำ all time high ใหม่แบบ1,000,000%แดงแจ๋ยิ่งกว่าแช่แป้งนั่นเองครับ โอ้โห ภาพนี้ฮะ ภาพกราฟทองคำเลยครับปลาย4ชั่วโมงแหมภาพนี้เนี่ยสวยงามหวานกริบเลยฮะ ขอย้ำว่าสวยงามเหมือนนางงามจักรวาลเลยครับ ทางทีมเรานั้นได้ตีเส้น 100 ฟิโบนัชชีนั้นอยู่แถวบริเวณด้านบนสุด 4050 ของทองคำนะครับปลาย4ชั่วโมงฮะและเป้าต่ำสุดนั้นเป็นศูนย์อยู่แถวบริเวณ 3,949 เหรียญซึ่งเป็นจุดแนวสุดท้ายของคุณทองคำเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานะฮะและได้เป้าฟิโบนะ 161.8 นั้นจะอยู่แถวบริเวณ 4111 นะฮะขอย้ำฮะอยู่แถวบริเวณ 411 เหรียญต่อทรอยออนนะเหมือนกับเบอร์โทรทางสำนักงานเขตภาคใต้ของบริษัท TC Go และ4199นะฮะแต่นี่คือเป้าในการขึ้นในวันพุธอังคารพุธสัปดาห์หน้านั้นถ้าเกิดผ่านแนวต้านอยู่แถวบริเวณ 4,006 เหรียญต่อทรอยออนขึ้นไปได้แล้วก็เป้าถัดไปนะจะสามารถขึ้นได้ถึงเกือบ100 เหรียญจะอยู่บริเวณ 4,101 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับ ขอย้ำนะครับว่าที่ท่านใดนั้น อยากที่จะดูกราฟเป็นเหมือนผมและทีมงานเทพพยากรณ์นะขอย้ำว่าตอนนี้ทางทีมเรานะ ได้เปิดสอนทุกท่านได้เรียนรู้ทางกราฟเทคนิคกันอยู่นะ ท่านใดนั้นมีระว่างนะฮะมาเรียนนะครับ เพราะทางทีมเรานั้นสอนฟรีฮะขอย้ำว่าสอนฟรีท่านจะรู้ว่าการดูกราฟเป็นเนี่ยมันเข้าใจมันชัดเจนแดงแจ๋ยังไงหวานเข้าตานั้นมันเป็นแบบไหนนะฮะท่านจะรู้ว่าการกลับตัวเป็นขาขึ้น หรือการกลับตัวเป็นขาลงมันดูยังไง การทำกำไรระยะสั้นระยะยาวนั้นเป็นยังไงนะฮะและการตัดคัดล้อนั้นควรจะทำเมื่อไหร่นะขอย้ำว่าอย่าเกรงใจเลยครับ โทรมาได้เลยเบอร์นี้ฮะที่กรุงเทพนะฮะ02 287 177นะฮะที่ภาคใต้ฮะโทรครับ041 999นะท่านใดชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกันไลค์กดแชร์ติดตามให้ทีมงานเราด้วยนะฮะผมและทุกคนนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีแม่นแม่นปังปังแบบนี้ท่านได้ดูตลอดไปครับ ผมโชคดีบุญเทพพิกรสวัสดีครับ จบตามคำเรียกร้องอีกแล้วครับ